สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องนายพีเล่าเรื่อง วันนี้ช่องของเราจะมานำเสนอข้อมูล รถถัง M1 Abrams ของกองทัพสหรัฐอเมริกา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ รถถัง M1 Abrams เป็นรถถังหลักรุ่นที่ 3 ของกองทัพสหรัฐอเมริกา มีชื่อที่มาจากพลเอกเครกตัน เอบราม อดีตผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุด และผู้บังคับบัญชาการกองทัพสหรัฐในสงครามเวียดนาม เอบรามมีอาวุธที่ดี มีเกราะขนาดหนัก และมีความคล่องตัว ตามที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำสงครามยานเกราะยุคใหม่ จุดเด่นของมันคือเครื่องยนต์กังหันแก๊สเทอร์ไบน์ที่ทรงพลัง และใช้เกราะผสม และการเก็บกระสุนแยกจากห้องควบคุมของรถถัง มันเป็นหนึ่งในรถถังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ประจำการ ด้วยน้ำหนักที่หนักถึง 62 ตัน รถถัง M1 Abrams ได้เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐเมื่อปีพ.ศ. 2523 โดยมันเข้ามาแทนที่รถถัง M60 Patton เจ้ารถถัง M1 Abrams เป็นรถถังประจันบานหลักของกองทัพสหรัฐอเมริกา รวมทั้งประเทศที่ได้ซื้อเจ้าเอบรามไปใช้ อาทิเช่น ประเทศอียิปต์ คูเวต ซาอุดิอาระเบีย ออสเตรเลีย รถถัง M1 Abrams ถูกออกแบบโดย Chrysler Defense ซึ่งปัจจุบันเป็น General Dynamics และมีผู้ผลิตคือบริษัท Lima Army Tank Planes M1 Abrams มีมูลค่าต่อคันอยู่ที่ 6.21 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมันถูกผลิตมากกว่า 8,000 คัน เอบรามมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 61.3 ตัน มีความยาวรวมปืนที่ยื่นออกไปด้านหน้า 9.77 เมตร และมีตัวถัง 7.93 เมตร มีความกว้างลำตัวอยู่ที่ 3.66 เมตร มีความสูงอยู่ที่ 2.44 เมตร มีพลประจำรถถัง 4 นาย คือผู้บังคับบัญชารถถัง พลปืน พลบรรจุ และพลขับ เกราะของเจ้า M1 Abrams เป็นเกราะช็อปแฮม เกราะ RH แผ่นเหล็กป้องกันยูเรเนียม ปืนของมันเป็นปืนไร้เกลียว M256 ขนาด 120 มิลลิเมตร อาวุธรองของมันคือปืนกลหนัก M2 Browning ขนาด 12.7 มิลลิเมตร 1 กระบอก และปืนกลร่วมแกน M240 ขนาด 7.62 มิลลิเมตร 2 กระบอก เครื่องยนต์ของมันใช้เครื่องยนต์ Honeywell agt-1500 ให้แรงขับ 1,500 แรงม้า และใช้ช่วงล่าง Torsion Bar มีความจุเชื้อเพลิงอยู่ที่ 500 แกลลอน มีพิสัยปฏิบัติการอยู่ที่ 465 6.29 กิโลเมตร มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 67.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สีลายพรางของรถถัง M1 Abrams จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สี ประกอบไปด้วยสีดำ สีเขียว น้ำตาลทะเลทราย และน้ำตาลเขียว ซึ่งรถถังเอบามมันจะถูกทำสีให้ตรงตามกับหน่วยสังกัด เพื่อใช้ให้ถูกต้องในภูมิประเทศ และบางคันจะถูกผลิตสีให้ตรงกับประเทศที่สั่งซื้อ เช่นตะวันออกกลาง จะทำให้เป็นสีน้ำตาลทะเลทราย ในด้านการอำพรางตัว รถถังเอบามมีท่อยิงระเบิดควันอยู่ 6 ท่อ พวกมันสามารถสร้างกำแพงควันหนาที่ทำให้ศัตรูมองไม่เห็น แม้ใช้กล้องตรวจจับความร้อน นอกจากนี้มันยังสามารถยิงชาร์ปที่จะรบกวนเรดาร์ได้อีกด้วย ที่เครื่องยนต์มีการติดตั้งเครื่องสร้างควันที่เปิดใช้ได้โดยพลขับเมื่อทำงาน มันจะพ่นเชื้อเพลิงตามท่อของเครื่องยนต์จนเกิดควันขึ้นมาเพื่อใช้เป็นการอำพรางตัว ในด้านเกราะของเจ้ารถถังเอบาม มันมีการออกแบบมาจากเกราะชอบแฮม เป็นเกราะแบบผสม ที่เกิดจากการซ้อนวัสดุที่ประกอบด้วยเหล็ก อลลอย เซรามิก พลาสติกผสม และเคฟลาร์ทำให้มันมีเกราะหนาถึง 1,320 ถึง 1,620 มิลลิเมตร ที่ต้านทานสารเคมีและความร้อน พร้อมเกราะต้านกระสุนพลังงานจลน์ ที่มีความหนา 940 ถึง 960 มิลลิเมตร เอบามยังติดตั้งระบบควบคุมความเสียหาย ในกรณีที่เอบามได้รับความเสียหายจากการถูกยิงเข้าที่ห้องพลประจำรถถัง รถถังเอบามจะติดตั้งระบบควบคุมเพลิงเอาไว้ ซึ่งมันทำให้การดับเพลิงเป็นไปโดยอัตโนมัติทันทีเมื่อเกิดไฟไหม้ เชื้อเพลิงและกระสุนจะถูกเก็บเอาไว้ในส่วนที่หุ้มเกราะเพื่อป้องกันพลรถถังจากการระเบิดของกระสุนในรถถังเมื่อรถถังถูกยิง ในทางด้านปืนใหญ่ของเอบาม มันใช้ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ M256 ที่ผลิตโดยบริษัทไลท์เมทัลในประเทศเยอรมนี ปืนใหญ่ M256 สามารถยิงกระสุนได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระสุนต่อต้านบุคคล ที่มันบรรจุด้วยลูกปรายทำจากทังสเตน 3 มิลลิเมตรจำนวน 1,098 ลูก ซึ่งเมื่อถูกยิงจะกระจายออกจากปากกระบอกปืน เหมือนกับปืนลูกซอง ให้ระยะสังหารถึง 600 เมตร และกระสุนระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถัง M830 ซึ่งมันทำงานร่วมกับฉนวนสัมผัสไฟฟ้าที่ซับซ้อน ซึ่งมันมีประสิทธิภาพมากกับพาหนะหุ้มเกราะทหารราบและอากาศยานบินต่ำ นอกจากนี้กระสุนรุ่นใหม่อย่างกระสุน XM1111 ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเช่นกัน มันเป็นกระสุนแบบนำวิถี ซึ่งมีระยะหวังผลถึง 12 กิโลเมตร ใช้หัวรบพลังงานจลน์ ซึ่งใช้จรวดขับเคลื่อน มันมีแนวโน้มที่เป็นกระสุนเจาะเกราะที่ดีที่สุดของสหรัฐ โดยสามารถเจาะเกราะหนาถึง 790 มิลลิเมตรได้ ทางด้านอาวุธรองของเจ้ารถถังเอบามจะมีอาวุธรองคือ ปืนกลขนาด .50 คาลิเบอร์ ขนาด 12.7 มิลลิเมตร ปืนนี้จะใช้ระบบไฟฟ้า และสามารถยิงด้วยการมองของกล้อง 3 ระดับ และปืนกล M240 ขนาด 7.62 มิลลิเมตร ซึ่งติดอยู่ทางขวาของปืนใหญ่หลัก มาถูกควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์เช่นกัน การเล็งของเจ้ารถถังเอบามนั้น ประกอบไปด้วยศูนย์เล็งของพลยิง ซึ่งประกอบไปด้วยกล้องเล็งกลางวัน กล้องเล็งชนิดจุดจับความร้อน และเลเซอร์วัดระยะ โดยระบบจะมีการรักษาระยะและการทรงตัวอิสระในแนวดิ่ง โดยเจ้าศูนย์เล็งจะรักษาอาการทรงตัวแบบอิสระทั้งแนวดิ่ง และแนวระดับ ซึ่งผู้บังคับบัญชาการสามารถตรวจการผ่านศูนย์เล็งของพลยิง ผ่านชุดถ่ายทอดศูนย์เล็งยิงสำหรับรถถังเอบาม ผู้บังคับรถจะมีกล้องตรวจการความร้อนสำหรับตรวจการรอบทิศทาง และนอกจากนี้พลยิงยังมีศูนย์เล็งสำรอง ในกรณีที่ศูนย์เล็งหลักถูกทำลาย หรือไม่สามารถใช้การได้ รถถังเอบามมีคอมพิวเตอร์คำนวณเขียนวิถี ที่รวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แห่งเพื่อคำนวณแสดงผลและแสดงระยะยิง เพื่อให้การยิงแต่ละครั้ง มีประสิทธิภาพมากที่สุด มันจะเพิ่มโอกาสในการยิงถูกเป้าหมายถึง 95% ในระยะปกติ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องรถถัง M1 Abrams ของกองทัพสหรัฐอเมริกา ถ้าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอมีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ